กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสมองสบอดเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวโจโจ้เส้นเก่าเส้น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เคย มื้อนี้ก็สิมากินตำมาม่าครับ หมู่ยับเข้ามาหน่อยเลย
เดี๋ยวตัวไปอยู่ไกลเลย
ยับเข้ามาพี่พอดียับออกไปบ่ให้ยับเข้ามาบัดยับออกไปหมู่เฮาก็ได้
แม็กซี่
<laughs>
บ่วงเนาะ
หมอแม็กเป็นคนตำบ่ซ่าน
ปูบ่วงเกิน
มันบ่แซ่บเด้หมอแม็กเป็นคนตำมันบ่แซ่บ
โคก กับสากตาม
<laughs> ปลูกกับสาบ
บ่าวแม็กคือสิหากินผู้เดียวจน
มาม่าหาห่อบ่ได้บ่แม็กแล้วอ่ะกินให้ตุ้ยเลยมื้อนี้
อยากแขนบ่ อยากแขนนะ
บ่กินบ่แม็ก
ซื้อแต่บ้านมาสอนหน้า
เพื่อจะได้มากินแน่
ทำยังไง
คำยังไงก็ยังมาเพียง
เอาหน้านางนะ
ถึงตอนน้อยเข้มแล้วเมื่อกี้
มาลาวบ่หาหอ
แม่น
สาวบ่วงมาบักลายบ่มีไฟกินน้ำกิน3คนคือเก่า เอาขวดน้ำมาแล้วมาไหม
ปุ่มนี่ซะ
อิ่มไว้แล้วคะแนน กินน้ำนำ
เนาะ ไม่ขี้เบิด
ไปยังสิบ่เบิด
เบิดแค้นคอบ่าวแม็ก
แซ่บนัวแซ่บนัวพูดแล้ว สดใส่จนตาสวดพูดเด้อ <laughs> แขนมาม่าตาสวด <laughs> ว่ามันแม่แขนมาม่ามาจากนี่
ลองมึงดูหาตัวนะ
ลองป้อนบ่าวแม็กเบิ่งจะคำเนาะ
ง่ายหรอ บ่มีถ้วยห้องแล้วแหละ
หมังนาว
โอ้
โอ้ยอยากมาหอดเลยเนาะ
อืม
อยากมาหอดไหนหอดเลย
อืม
นั่นอาบน้ำแล้วก็มาเนาะ
บิ๊กก็เห็นมาวะก็ว่าแสบส่วนล่ะ
บ่น่าสิมา
เอาล้างรถแล้วก่อน
แล้วเลยเสียงเบิดบัดบา
จักแล้วมึงถึงเลยแล้ว อิ่มก่อนนะให้ยกน้ำดูเลยได้
มากใครเนาะ
กาว่าสิเบิดอยู่นี่
มาโตแล้วโตหาห่อ เบิดต้องกินให้เบิดแล้วฮะ
อย่าเพิ่ม อย่าเพิ่มแนมสิ <laughs> อย่าเพิ่มคิดหลาย
กินให้เบิดแล้วกินให้โตกินให้เบิดแล้ว
บ่าวแม่กลัวเนาะ
ถ้าบอกว่าสองห่อตัวว่าบ่พอกิน
<laughs>
เราตักให้ตัวหาห่อ ตัวหาห่อตัวว่า
ตาใหญ่กว่าคนนี่
ตาใหญ่กว่าท้องเด้ เขาจะบังคับตัวแล้วบัด เบิดต้องเบิดแล้ว
<laughs> คือตอนนั้นกินหมากม่วง <laughs> สามสองคนทั้งสามหน่วยยังบ่อยากเบิ่งอันนี้สามคนหาห่อ
สามห่อสองห่อนะเฮ้ย หาห่อรอด
เว้าตอนใด
ต้องกินรถ <laughs> เนาะ
อืมสอนซองมีมันเนาะน้ำเมา
อันนั้นเด้
จุกกะสิแม่น
ตอนชวนกินตามมาม่า หาห่อเด้อ แม่ก็ได้ยิน หาห่อสามคนบ่ส่ง
เบี้ยน่ะไฟน่ะ
ระเบา
อืม แล้วกินเบิดเลย
ก็รอคือหมักกิน
บ่ เออ เรามักกินนะ
ครับ
อยากให้เบิดไว้บ่ต้องหยันกินโลด
คือว่า
อืม
เฮ็ดเอาเด้อ
ลองเบิ่งเด้อ
แต่บ่หยำ
โห
ตาย
ตายว่ามันฆ่าคอ จนเต็มผ้าตกอกท้องมาสิเบิดบ่เฮ้ย แนมหนากัน บอกแล้วสองห่อสามห่อพอดีกิน
สอง
สามห่อก็จะกิน
สองสาม
กดรถออกมาแล้วครับแรกกินตามมาม่าเลยหาห่อเนาะ
<laughs>
<laughs> เนาะ
อืม
เนี่ยก็ได้ยิน
บ่อื่นนะ
รีบกินรีบกิน
มึงซื้อเด้อกูก็เออฮะตามมามาม่าหาห่อ
หาเงินกีบเนาะ
อืม
มันบ่เกิงมันกายเนาะ
อิ่มแล้ว อืมกลายเกินแล้ว
คันมีกุ้งน้ำเนาะกินหลายกว่านี้
หืม
<laughs> กินกุ้งไง
มีกุ้งกูจะไปเอามาแต่ไสกุ้งมันยอมคือกันแหล้ว เลี้ยงกับบ่เลี้ยงเงินซื้อก็แพงๆซะกุ้ง
เล่นห้องให้มันกิน
<laughs> เห็นไผกับห้องมากิน
ตามมาหน้ามามาเด้อพ่อ กินตามมามาเด้อ
แต่มาเด้อละบ่า
บอกแล้วนะ
มาได้อบ่ป้อมกินตามมามา
อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บมากินจอยกัน
มากินด้วยกัน
เบิดเยอะ
ไม่เขาเบิ่งหน้าแน่มึงฮะ
อ่า
ผู้
กูสั่งไว้หลายนี่นะ
ผู้สร้างมามาหาห่อ
เขาบ่เฮ็ด มาตับ
หาห่อรอด
นี่จะเอาหาเอาเนาะ
เบิดบ่บะ
อ้าว
หึ
เสื้อหมูเนาะ
ยันหมู่บ่อิ่มเฮ็ดได้ซะ
กินกับข้าวก็แล้วนี่
บ่วงเฮาได้ตัวนี้
มาออกคลิปนำกะสิว่า กินตามมาม่าก็บ่อิ่มเพราะกระเทินบ่ซิว่า
บ่วงกูได้นะมึงนะ
ทิม
เดินได้กินสมองนั่นว่าบ่หลายเนาะ
เด้อใด
กินกับพี่น้องเอามามา
เห็นลูกกล้วย
ย่อยจะแพ้วติ
ไรนี้นะกล้วยม้วนนี่มันคัน
เอาน้ำโคกลงใส่มันด้วย
มันจะกินบ่
กล้วย
ให้มันเหลือหน่อยก่อนก็เนาะ
อืม
เป็นพอเผ็ด
เอา
จังลองเบิ่ง
เติมน้ำแข็งค้อนสิเห็ดในเบิ่งคำเดียวเบิดกระตุกเลย
เดี๋ยวให้พอเผ็ดกินนะเขาไปนี่พระ
มาเติมนะเอามาเถอะ
มันเคยกล้วยก็กล้วย
ทุบน้ำแข็งอะค่ะ
แม่นบ่
พี่มาสุก
ผมมือเดียวแม่
ข้าวมุน ถูกเลขของยาน
กินบ้างแม็ก
เป็นไงแม็ก
ฮะ เริ่มสิบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวต้อง
แม็กตะกุด
บ่ไหวต้องไหว
โอ้ยว่าเจ้าของนี่นี่พระมันใหญ่นี่
เดี๋ยวมาทวงพวกกันไหม
กับข้าวท่วงตาแม่เลยเนาะ
เป็นหยังตาโลบ่
มากเลยนะ
ได้แล้วเขามาส่งเรามาส่งค่ะ
ที่ว่าถ้า
เอามาใส่ก็มาหาน้ำแข็งอ่ะ
ต้นเท้ามาสิก่อนอยู่แล้ว
ส่งเข้าไปเราส่ง
แกงก็จนเหียนำ
เมื่อมาเก็บ
นะ
ได้
หมักมือเขาก็มึงอ่ะมึง
ก็ว่าเมื่อจะถึง
อยู่เขาบ่เฮ็ด เก่า ไม่อยู่ต่อเขา
ขอโอม
โอมนะ
เฮ็ดไปนำแต่ว่า
กินได้ไหมมา
เออก็ยังนั่งอยู่เนาะ
ไม่บ่ได้ได้บ่เบิดทำบ่ให้เมื่อได้
เชฟนัวน้ำเชฟนัว
บอกต้นท้องต้นซ้ำเหมือนต้นหาลูก
และบักตีกว่ามากิน
หืม
อย่าโทษผู้อื่นผู้อื่นยังบ่หาเพ้อ
มันจนอืดอะมากๆเลย
อืม
มาเลย
ก็หึงแหล้วเนาะ
บ่เบิดอะไรก็บ่เบิด
ห้างพอเกาะ
หาห่อสามคนอะไรก็บ่เบิด
เอาเชือกไม้เด้อครับเขามา
แซ่บก็บ่เบิด
อืมก็แบ่งหึงกูก็นี่ โจ้ก็นี่อยู่แม่กันนั่น <laughs>
แม่กับอื้อน้ำแม่กับอื้อน้ำกันเอาแต่แม่สองคนสุนโตนะ
เดี๋ยวคายแต่กูผู้เดียว
เออปะจี
ส่งผมขักเนาะ ติดเช้าแล้วส่งผมเนี่ย
ตัวแม็กนี้
เออ นาฬิกมันคอเลยก็เอาพันลง ไปเห็นพวกเขาเลยแหละ
อยากกินหมูกระทะด้วยเนาะ
อยากกินพวกเขาหัวขา
ใหญ่บ่ ตอนนี้บ่ทันว่าอยากเลย
แล้ว
อยากแล้วมันหนักแพงหมูแพงๆซะ
กินมาม่ายังคือบ้านจะติ
เงินก็บ่มีหมูกระทะ
มันว่าบ่เบิดจ้ะ
ไข่อบเฟือง
เหลืออยู่ประมาณห่อหนึ่ง
ฮะ
ว่าเบิ่งตักมาม่าบ่เบิดแล้ว
แต่ที่ว่ากินนะครับ
บ่เบิด
เขาจะชมนะเพราะกินอยู่เขาตำกินชม
นะจับยุ่งใส่ปากบ่อยู่
มันเฮ็ดนะคือย่ำผักอยู่ตำแสบ
กิน
ได้มักน้ำมักลางเนาะ
กว่าแกง คือนาซื้อมากก็ตำแล้ว
ตำเฮ็ดเด้ออื้อน้ำอยู่ดอกเฮ็ดเข็มน่ะ
เนาะ หอมคือ
ตำเฮ็ด จะหนาไปแล้วตำเฮ็ด
หอมคือจีเห็ดเผือก
แซ่บได้ตำเฮ็ด
ตั้งก็ได้ไปแกงกิน
ตำเฮ็ดก็กินเมื่อคืนนี่นะ
นั่นแหละ
กินก็มากินเช้าได้แมงเอามา
ก็เอามาพอกิน พอมันแซ่บตำ
มันอยากกินอันนั้นหมูกระทะ มันหนักแพงแพงหมู
มันหอมในเห็ดอันนี้นะเนาะคันเฮาเห็ดถึง
มากินกุ้งมังกร
กูก็อยาก
<laughs>
ยาบันดินยังวันดินบางหน้า
อย่าเล่นติเฮ้ยตัวแน่อาหารห่อแล้วนะว่ะ
บ่เบิดนะ
ว่าคนจะกินน้ำเขาเขาก็ได้วะ เบิ่ง
ไปกินได้ไหม
เผื่อหลายคนเนาะ
โอ้ยอันจะมันอืดนะมันจะมาแซ่บเลยเนี่ย
อือ
บ่เบิดแค้นคออื่นคือเด้
เท่ากับบ่มาเท่าไรเนาะมาม่า
อ <laughs>
มักก็กินก็กินแต่ก็กิน
ตำขอเทียมมาแทนตา
ว่าเอาเลย
ตำบ่ใส่นะโอ้ยขอย
น้ำตาลเขาก็ บอกน้ำเจ้าบ่ได้น้ำตาลกับน้ำตาลกินไปนุ่ม ตรงนี้แค่มาม่าอันใช้น้ำตาลจบ
บ่เบิด
อีว่างคือว่าเห็นอีว่าง
วางก็อีเต้เนาะ
ฮะ
ให้เข้าไปใส่
ไปใช้
เจ๊เลย ให้เข้าไป
กินได้แล้วก็กินบ่เบิด
จะเขาอยากลงเงินไปตัดใหม่ก็ว่าจ่อย
เชื่อเลยบ่
สองคนบ่
ไป
ไม่มีความ
ผู้เวียงบ่
แม่นเนาะ
คนตก
แม่นล่ะกลัวผู้เวียง เวียงกับหมู
ไก่ไพ่แม่นนะ
ฮะ
ไอ้กบจาน
ไก่กูจะตายเบิดแต่กูเลือดช่องโต
อยากกินไก่อบฟางเฮ้ยอยากกินไก่อบฟางไก่มึงฮะ
ไปเอาอยู่นะกูโหกูไป
กูว่า <laughs> อยู่กระกู
นี่ว่า
ไก่กูน่ะตายเบิดแล้วแม่ง
อบอยู่บ่
เลือไก่น่ะช่องทับโต
มันบ่มีเพื่อน
มึงบอกบัดนี้กูจะเอามาไว้เงาคาม
มาอบอยู่
บ่เบิด
กูเลี้ยงมีเลี้ยงไว้อยู่พุ่น
บ่เบิดสันตานผู้ชมได้คลิปนี้ก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อบายไปพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีบ่สม
คลิปหน้าอาจสิมีหลายกว่านี้
มันไปกับอีเบิดแล้วแม่นบอก
หลายกว่านี้ ตอนนี้ยังบ่เบิดแล้วยังมีหลายกว่านี้
โอ้หมามันเนี่ยมัน เนาะ
คลิปหน้าลายกว่านี้
โอ้ยอย่าว่าหลายเถอะแต่ซำนี้มึงยังกินบ่เบิดแล้วมึงยังอยู่คลิปหน้าอยู่